สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคมพันตุลากันค่ะ มาดูน้องแมวดูแมลงเม่า น้องแมวดูอะไรนะลูก ดูอะไรคะ <laughs> ดูน้องกวางทองค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ดูน้องกวางทองนั่ง ยืนไม่ไหวแล้ว น้องกวางอ้วนค่ะ ยืนไม่ไหวแล้ว ดูดู น่ารักในดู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  เอาแล้ว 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 <laughs> เฝ้าอะไรล่ะลูก <laughs> น่ารักมากเลยค่ะ ดูค่ะ ทำอะไรกันจ๊ะ ไม่นอนเหรอคะวันเนี้ย น้องกวาง ดูน้องกวางค่ะ <laughs> พวกหนูทำอะไรกันลูก ไปนอนไปดึกแล้ว ไปเร็วน้องกวาง ไปแล้ว คุณแม่มาด้วยแล้วค่ะ คุณแม่ทองเทาค่ะ อันนี้น้องกวาง น้องหมีทอง พี่ทองสี่พัน น้องกวางทอง ดูค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ดูแมลงค่ะ พากันดูแมลง ฝนตกแล้วแมลงออก ดูค่ะ น่ารักจังเลยค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ